สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับจีนาสรินา mm ค่ะ วันนี้จีนาจะมาให้เพื่อนๆทุกคนมาชมบรรยากาศเช้าๆของเยอรมันนะคะทุกคน ตอนนี้จีนาอยู่กับเพื่อนๆตอนเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ อากาศสดชื่นแล้ว ตอนนี้ก็มีพระอาทิตย์ออกแล้วนะคะทุกคน ไม่เหมือนที่ผ่านมาตอนช่วงฤดูหนาวเนี่ยพระอาทิตย์กว่าจะขึ้นมาก็ประมาณแปดโมงเช้านู่นแน่แต่วันนี้พระอาทิตย์ก็จะขึ้นเร็วประมาณ หกนาฬิกาสิบนาที มาดูในช่วงเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีกันนะคะ อากาศดีสุดๆเลยนะคะทุกคน เนี่ยจีนาเจอนกกาตัวหนึ่งนะคะทุกคน นกกาสีดำตัวเดียวมาออกเดินหากินแล้วนะคะ ต้นไม้ตอนนี้ก็ดูสิคะทุกคน เหลือแต่กิ่งก้านนะคะ ถึงจะมีกิ่งก้านแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่ากิ่งก้านที่แห้งๆจะตกลงมาบนหัวของทุกคน เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะเลือกกิ่งที่ว่าแห้งออกมาแล้วก็ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยเป็นระเบียบแบบฉบับของคนเยอรมันเลยนะคะ เดินมาอีกด้านหนึ่งค่ะทุกคนเนี่ยนี่นี่มาดูเลยนะคะ เป็นดอกหยาดหิมะค่ะทุกคน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งภาษาอังกฤษว่า Snowdrop ค่ะ สีขาวสวยไหมล่ะ ดูเหมือนหยาดหิมะเลยจริงๆนะ ช่างตั้งชื่อจริงๆ ดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยเป็นอีกชนิดหนึ่งที่ออกดอกและบานในช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิเหมือนตอนนี้เลยนะคะ มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบทวีปยุโรปเป็นพืชยืนต้น ปลูกจากหัว เพื่อนๆได้ยินเสียงนกไหมคะ สดชื่นมากเลยใช่ไหม เราเดินออกไปเรื่อยๆกันดีกว่านะคะ ไปขึ้นรถกันค่ะ ไปทำงานด้วยกันกับจีนานะคะ โอ้ย ดูกระจกรถสิคะทุกคน นี่ขนาดว่าอากาศ ห้าจุดห้า องศานะคะ อุณหภูมิบวกแล้วนะคะ ก็ยังมีไอน้ำอยู่อีกอะ มาดูบรรยากาศระหว่างทางนะคะ ทุกคนดูข้างนอก พระอาทิตย์จะออกเร็วไปทำงานพร้อมแสงรุ่งอรุณทำให้รู้สึกอุ่นแล้วก็สดชื่นอีกเช่นเคยนะคะ พอมาถึงนี่จอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นข้างทางสวยงามเพราะว่าบรรยากาศข้างนอกแสงสว่างออกมาจากพระอาทิตย์แล้วก็ทำให้ทุกอย่างรอบกายก็ดูสดชื่นไปด้วยนะคะ เนี่ยดอกไม้สีเหลืองๆ แต่ว่ามันออกดอกก่อนน่ะ ใบไม้ยังไม่มีเลยนะ ต้นนี้มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Acacia burgiti นะคะ แต่ว่าภาษาไทยเนี่ยคือดอกชื่อดอกว่าอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะทุกคน ดอกไม้ที่ออกดอกก่อนที่ว่าใบจะออกเนี่ย มีเยอะมากในช่วงนี้ก็ดอกซากุระนะคะทุกคนก็จะออกดอกก่อนที่จะออกใบนะคะ เดี๋ยวพี่จะแอบดูเพื่อนๆที่ทำงานดีกว่านะคะว่าเขาไปแต่ เช้าแล้วเขาไปทำอะไรกันนะคะ
Hallo, ja, guck mal, die Leute.
ไปดูกันนะคะทุกคนว่าเขาทำอะไรกัน
Schlafen. Müde? Heute früh, ne? Nicht Abend. Noch nicht Abend. Warum? Was mach ich? Was machst du? Lächeln, lächeln. <laughs> Hussein. Ja, Bruder.
What's up?
What up? What up? Und, und? Ja, gut.
Alles klar, alles gut.
Muss jeden Tag schlafen, ne? Ich auch. Ja, kann das sein, ne?
Weil Aziz immer früher kommt.
Oh Gott, Hussein, warum weit weg?
على غاية يطلع يصير يوتيوبر. Hey.
Hallo, Kollegin.
Hallo. Guten Morgen.
Guten Morgen.
Guten Morgen.
Ich bin,
Hussein.
ich bin früh heute, ne?
Ja, du bist früher. Fünf Minuten heute.
Unglaublich. Normalerweise.
Normalerweise immer um sieben Uhr, immer später kommen.
<laughs>
Mit deiner Kaffee. Guten Morgen. <laughs> Sofort drin gehen.
Oh.
اليوتيوبر.
Ja.
Wie geht's? Alles gut?
Ja, alles gut.
Super.
<laughs>
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะสำหรับการรับชมในวันนี้ ก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ